กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับกองขยายพันธุ์พืช ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 1 จังหวัดชลบุรี ขอนำเสนอ การขยายพันธุ์ขนุนด้วยวิธีการทาบกิ่ง วัสดุอุปกรณ์ 1. กรรไกรแต่งกิ่ง 2. มีดหรือคัตเตอร์ 3. ถุงพลาสติกหรือถุงร้อน 4. เทปพันกิ่ง 5. เชือกฟาง 6. ขุยมะพร้าว 7. ต้นตอขนุน นำต้นตอขนุนจากการเพาะเมล็ดที่มีอายุอย่างน้อย 2 เดือนขึ้นไป นำมาตัดแต่งราก แล้วบรรจุลงในถุงพลาสติกด้วยขุยมะพร้าวที่ชุ่มน้ำ มัดปากถุงให้แน่น ใช้มีดหรือคัตเตอร์ ปาดต้นตอเป็นรูปปากฉลาม ยาวประมาณ 1 นิ้ว รอยปาดต้องเรียบไม่เป็นคลื่น แล้วปาดที่กิ่งพันธุ์ดีให้เป็นแผลยาวเท่ากับต้นตอ แล้วนำต้นตอมาประกบกับกิ่งพันธุ์ดี ให้เนื้อไม้ของทั้งสองประสานกันสนิท โดยที่ส่วนเนื้อเยื่อจะต้องสัมผัสกันพอดี อย่าให้มีช่องว่าง แล้วพันด้วยเทปพันกิ่ง จากด้านล่างขึ้นด้านบนจนแน่น เสร็จแล้วใช้เชือกฟางรัดถุงพลาสติกกับกิ่งพันธุ์ดีอย่าให้แกว่งได้ หลังจากทาบกิ่งประมาณ 45-60 วัน เมื่อเห็นกิ่งทาบติดกันสนิทดี โดยสังเกตจากตุ้มของต้นตอแห้ง และมีรากใหม่งอกออกมาที่บริเวณก้นถุง รอยแผลทาบมีเนื้อเยื่อมาประสานกันอย่างเห็นได้ชัด จึงตัดกิ่งพันธุ์เพื่อไปอนุบาลต่อไป พืชพันธุ์ดีต้องที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร